พ่อจ๋าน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 าอยากจะได้หมา นะพ่อนะอยากจะเลี้ยงหมาแล้ว
โอเคได้อยากจะได้หมาแบบไหนล่ะ
หมาแบบนี้ไหมคะ ไม่ต้องหมาแบบนี้สิยะ
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อไปหาให้นะ
คุณพ่อเนี่ยช้อปปิ้งออนไลน์อยู่เป็นประจำเลยจนไม่รู้ว่าร้านขายสัตว์เลี้ยงเนี่ยเจ๊งไปตั้งนานแล้ว
เออแปลกจริงๆฮะ โอ้เออกระดิ่งนี่นะ เจ้าเป็นใครจะสั่นกระดิ่งอะไรหนักหนาเออฉันอยากจะได้มาน่ะได้เลยงั้นก็ต้องจ่ายเงินมาห้าหมื่นฮะห้าหมื่นเชียวเหรออะไรก็ได้ที่มันถูกกว่านี้มีไหม เออปลาสิบบาทไหมอ๋อได้ได้ได้เอาอะไรก็ได้ที่ถูกที่สุดอ่ะ <laughs> อ้าวปลาได้แล้วเจ๋งขอบใจนะ โชคดีนะ <laughs>
เอาสลามออกมาเลย จะต้องใช้ขวดเนี้ยเพื่อทำเป็นตู้ปลา ใส่หินลงไป แล้วก็ใส่ต้นไม้ปลอม ปลาน้อยเหรอได้บ้านแล้วนะ ทีนี้เราจะตกแต่งด้วยมอสแล้วก็เติมน้ำลงไป ให้เจ้าป่าน้อยว่ายน้ำเลย
ไงลูกพ่อกลับมาแล้ว
ฮะเราไม่หางเหรอคะพ่อเออเกิดอะไรขึ้นนะเราเป็นนางเงือกเหรอ
อ๋อนี่จะต้องเป็นฝีมือของไอ้ตานั่นแน่ๆเลยอ่ะ
ลูซี่มาเปลี่ยนชุดเร็ว เปลี่ยนเสื้อเลยนะ จากนั้นก็ตัดชุดออกมาให้เป็นหางนางเงือกอะ แล้วติดตกแต่งด้วยเพชรปลอมได้เลย ติดคลิปปากข้างๆเลย จากนั้นก็หยอดกาว หางแบบนี้สวยจริงๆเลยนะ แล้วก็ทำมงกุฎแสนสวยอะ ทากาวด้วยนะ อ๋อมงกุฎสีชมพูให้ลูซี่เลย นักแต่งกลอนกำลังเขียนอะไรอย่างนั้นอยู่เหรอ อ๋อเข้าท่าแฮะ งั้นมาดูกันดีกว่า ได้เวลาประกาศผลงานให้โลกรู้แล้วค่ะ
<coughs> ณทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ มีต้นโอ๊กเก่าแก่อยู่ต้นหนึ่งพันประดับไปด้วยสร้อยทองมาไงไปไงไม่รู้มีเจ้าเหมียวปีนอยู่ใส่แว่นซะด้วยสิมันเดินไปเรื่อยๆไต่โซ่ไปและไต่โซ่มาแถมยังร้องเพลงเป็นอีกต่างหาก เจ้าเหมียวปริศนาหน้าพิศวงหันมาดูข้า ข้าหันไปมองต้นโอ๊กอีกทีเจอ mermaid เฉยเลย
อ๋อเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมฉันตกลงมาแบบเนี้ยนี่ช่วยระวังหน่อยได้มะ
เอ่อโทษที หันไปอีกทีเจ้า mermaid ไหลลงมา
นี่คุณอย่าบอกว่าหนูตกลงมาได้ไหมอะ
อะไรฉันคิดอะไรไปเนี่ย แบบนี้ต้องเขียนใหม่ซะแล้วสิ ฉันไม่อยากจะเขียนเรื่องต้นโอ๊กแล้วก็ mermaid อะไรนี่แล้วอะ
นี่คือน้องสาวของลูซี่ชื่อว่ามิแรนดา เธอน่ะอยู่นิ่งไม่เป็นเลย ผมของเธอจะเป็นสีดำกริบเลยนะ จากนั้นก็ถักเปียได้เลย ใส่หมึกสีดำลงไป ว้าว เราก็จะได้ชุดสีดำมาแล้วล่ะ จากนั้นก็ใส่หาง แล้วก็ใส่ท็อปด้านบนได้เลย ใส่คลิปตรงนี้นะ แล้วก็ตกแต่งด้วยเลื่อมทองหางของเราเสร็จเรียบร้อย มิแรนดาเธอดูสวยมากเลยอ่ะแง่ล่ะหางฉันสวยนี่นา ถ้าเกิดว่าฉันเป็นนางเงือกแล้วคงจะต้องหัดฝึกว่ายน้ำแล้วล่ะ
เขาบอกกันว่าตกปลาแถวนี้แล้วจะโชคร้าย อ๋อขอลองหน่อย โอ้โหทำไมมันหนักแบบนี้เยอะคุณฉลามขอโทษครับ
แกกล้าตกฉลามขึ้นมาได้ไงเนี่ย
เขาก็บอกแล้วไงว่าห้ามมาตกปลาแถวนี้เออเออขอโทษครับ งั้นลองอีกรอบไหม
มิแรนดาระวังนะนี่นายทำอะไรอ่ะนี่มันบ้านของพวกเรานะ
เออโทษที
สมน้ำหน้านายแล้วล่ะนี่นะ
เออคุณ mermaid ผมขอโทษ สงสัยต้องไปกินเจแล้วล่ะเรา
นำดินเบามาได้เลย เอาสีฟ้ามานะแล้วก็ปั้นเป็นปลา ตัวหางคลีบแล้วก็ตา เอ๊ะเหมือนจะมีอะไรขาดไป คุณหมอฟันคะช่วยมาติดฟันหน่อยใส่ฟันเข้าไปเยอะเลย จากนั้นก็ใส่เกล็ดปลาได้เลยนะ ทีนี้ก็ใส่ไฟนีออนตรงนี้ได้เลย แล้วก็ติดตา โหปลาตัวนี้อันตรายไหมเนี่ยจะต้องใส่สายจูงนะ เฮ้ยวันนี้อากาศดีนะดานะใช่นอนอาบแดดแบบนี้ตัวดำแน่เลย นี่สาวๆอยากมาเล่นไหม ได้เลย เล่นวอลเลย์บอลชายหาดกันมั้ย <laughs> โอ้โหเสิร์ฟได้ห่วยมากเลยดูสิลูกบอลตกไปอยู่ที่ทะเลแล้วเนี่ยเอาโทษทีเดี๋ยวฉันไปเก็บมาก็ได้ ว้าปลาบ้าอะไรมีฟันเยอะจัง ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันจัดการเองนะเออระวังนะเชื่อสิฉันจัดการได้นะแล้วมิแรนดาก็แปลงโฉมในท้องทะเลฮะเธอเป็นนางเงือกเหรอ นี่เจ้าปลาน้อยฟันเป็นอะไรอะ ให้ฉันพาไปหาหมอฟันให้มา อ่าดีขึ้นหน่อยอ้าวสาวๆไปไหนแล้วแต่มีนายเป็นเพื่อนก็ดีไม่น้อย ทำปืนฉีดน้ำเลย จากนั้นก็ใส่กระบอกฉีดน้ำนะ แล้วก็ติดหลอดตรงนี้ ติดไข่มุกครึ่งหนึ่งได้เลย มามายิงน้ำกัน ลูซี่กำลังเม้าท์มอยกับแฟนของเธออยู่ นี่เธอทำอะไรอ่ะ นี่มาเล่น challenge กันมา อันนี้ของเธอนะ แล้วของเธอล่ะก็ฉันมีปืนฉีดน้ำอันใหญ่ไง ฮะ มาเล่นสงกรานต์กันเถอะนะจ๊ะเย้ <laughs> ยอมแพ้ซะ ฮะเธอทำฉันกลายเป็นนางเงือกแล้วเนี่ย <laughs> สมน้ำหน้าเฮ้ยมิแรนดาอยู่บ้านทีไรก็เสียงดังทุกทีเลยฉันอยากจะอยู่สงบสงบซะบ้าง เราจะนำสเปรย์สกูบ้ามาเลย แล้วก็ใส่ลวดแบบเนี้ย ทีนี้ก็ติด pop it ได้เลยนะแล้วก็ใส่สติกเกอร์เขียนว่าออกซิเจนจากนั้นก็ใส่สายรัดได้เลยถังออกซิเจนได้แล้วล่ะ ไงคะพ่อมาหาพวกเราสิเราอยากจะเจอพ่อใต้ท้องทะเลบ้าง
อ๋อได้เลยลูกเดี๋ยวพ่อดำไปหานะ
Let's go!
อ๋อสงสัยจะอยู่แถวนี้นะ
พ่อคะว่ายเข้ามาในห้องเร็ว
ว้าวดูสวยจริงๆนะแล้วนั่นใครอ่ะ
<laughs> แฟนหนูเองค่ะ
อ๋อตกปลาด้วยเหรอได้เดี๋ยวพ่อจัดการเอง
พ่อคะไม่ไม่
อ้าวเบ็ดตกปลาขยับงั้นเหรอสงสัยจะเป็นแฟนเราแฮะอ้าวเฮ้ย นาย เย้ยคุณเป็นใครอ่ะฉันก็เป็นพ่อของแฟนแกยังไงล่ะ ไม่ไหวเลยนะปล่อยให้วัยรุ่นอยู่ด้วยกันแบบเนี้ย
เราจะตัดแผ่นโฟมรูปหัวใจเลย เอ้ยเหมือนกล่องช็อกโกแลตเลยอ่ะอ๋อมีโบด้วยเหรอ จริงด้วยช็อกโกแลต candy น่าอร่อย เป็นเซอร์ไพรส์ที่โรแมนติกมาก จิมมี่วันนี้มาหาแฟนของเขา นายมาทำไม
เออฉันมาหาลูซี่
ลูซี่ไม่ว่างเอาขนมมานี่มา
เอออย่าลืมให้เธอด้วยนะ
ไหนมาดูซิว่ามีอะไรอ่ะ ขนมนี่นะ <laughs> เจ๋งมิแรนดาเธอจะแปลงโฉมช็อกโกแลตน้อยๆให้กลายเป็นแมลงสาบงั้นเหรอ <laughs> เจ๋งเป็นบ้า เออนี่ของฉันหรือเปล่า อ๋อใช่แฟนเธอมาให้น่ะ ฮะ แมลงสาบอี ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยดูสิอืมอร่อย อี อะไรมันก็แค่ช็อกโกแลตนะเอ้าก็นึกว่าเป็นของจริงซะอีกอะ เราจะนำไม้มาได้เลย จากนั้นก็ตัดให้เป็นรูปหน้าหัวกะโหลกแล้วก็ติดที่จับแบบนี้จากนั้นก็เอา palette อายแชโดว์เก่าๆมาใส่กระดาษโฟมเลย ติดสติกเกอร์สีทองนะ แล้วก็หยอดหมึก หูตาปั๊มเหรอน่ากลัวดี เฮ้ยน่ารักจังเลย แหวะไม่เห็นจะน่ารักเลยมองมุมไหนกันล่ะเนี่ย <laughs> แบบนี้ต้องเพิ่มอะไรสักหน่อยอ่าปั๊มเลย <laughs> นี่ไงน่ารักกว่าเยอะเลย <laughs> ฮะโปสเตอร์ฉันกลายเป็นอะไรกันล่ะเนี่ย ขอโทษนะฉันขอโทษอะ <laughs> ยายลูซี่เอ้ยน่าขันชะมัดเลย ตั้งแต่คุณซอมบี้กลายเป็นพ่อหนุ่มมังสวิรัติเขาก็มีไอเดียเยอะเลยนะ
โอ้ได้เวลา create งานใหม่ๆแล้ว แต่ว่าจะทำอะไรดีอ่ะนี่ไอเดียจ๋าจงมา ได้แล้ว
คุณซอมบี้จะทำงานปั้นเหรอ
ใช่รูปปั้นนี้จะตั้งชื่อว่าแล้วก็ต้องทาสีด้วยนะดีจัง แพ็คได้เลย
ขอบคุณนะคะคุณซอมบี้ได้เวลาไปขายต่อแล้วค่ะ คุณพ่อของนางเงือกทั้งสองอยากจะหาคำตอบทำให้ลูกสาวกลับมาเป็นคนอีกครั้ง
นี่คุณพอมีเวลาว่างให้ผมสักสองสามนาทีไหม
จะขายประกันเหรอฉันไม่ซื้อ
ไม่ลูกสาวผมมานี่เร็วผมเนี่ยซื้อปลามาแล้วก็ทำน้ำหกใส่ทั้งสองคนก็เลยกลายเป็นนางเงือก
นี่คุณไปซื้อปลาจากแฟนเก่าของฉันที่มีหนวดหรือเปล่านะฮะฉันเพิ่งเลิกกับเขาไปแค่เดือนเดียวเองโอเคเดี๋ยวจะเสกให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมฟรีๆเลย
อ้าวหางปลาอย่างนั้นเหรอ
คุณน่ะควรจะมีเวลาให้ลูกมากกว่านี้นะ
โธ่พ่อไม่รู้พ่อขอโทษนะ
เอานี่ไปใส่สร้อยคอเนี้ยมันจะทำให้ลูกสาวของคุณกลับมาเป็นเหมือนเดิม <laughs> อะไรอ่ะพวงกุญแจงั้นเหรอ
เอาไปสิลูก
พอเธอทั้งสองใส่ขาของเธอก็งอกมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
เย้เหมือนเดิมแล้วขอบคุณนะแม่หมอ
จริงๆแล้วฉันหลอกขายน่ะกลับมาเป็นคนได้ก็เพราะว่าศรัทธานั่นเอง